สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับผม <laughs> เอาชีวิตรอด วันนี้นะครับผมก็มีแขกคนสำคัญนะครับผม ก็คือมันยังไม่ได้ มันยังไม่ได้ทำช่องอะไรเลยนะ คือ โอ้ ช่างมันเถอะ ครับผม โอเค ไป
เออเริ่ม
ไปไปไป
คือเอาตัวให้รอดแล้ว แป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งนะ
มึงปรับยังไม่ได้ปรับมุมมองเลยวะ <laughs> โอ้ เป็นอะไรที่เอาชีวิตรอดง่ายพอสมควรนะ เพราะว่านี่คือโหมดแบบลงในโหมดโคตร easy เลย อือ อือฮึลงในโหมด easy นี่นะ กูอัดตั้งนานแล้วเว้ย
เหรอ ไม่ได้
เออไง
ก็นะ คือจะเอาไม้อย่างแรกที่ต้องการคือไม้
กูตัดแล้ว กูตัดแล้ว
ไม้ เพื่อให้มีไม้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 หาได้จากอะไร
ช่องที่ทิ้งร้างประมาณสิบกว่าปีได้ ช่องของไอ้หมอนั่นนะนะ
ไม้หาได้จาก เอ่อต้นไม้ไง
มึงไม่เคยเล่นเรื่องไงฟ้า โอ้โห สุดยอดสุดยอด
ไม้หาได้ไม้หาได้จากต้นไม้ตัด
เฮ้ย เจอเหมือง เจอถ้ำ
เอาไปกี่อันก็ได้
กำลังจะไปขุดเหมืองไปนึงนะ เอิม
คือมึงตัดกี่อันก็ได้เอาไป
เดี๋ยวเราขอทำไม้แปรรูปไปหนึ่งสักประมาณ
เพราะอีก
อันหนึ่งก็แล้วกันนะ
เพราะอีกร้อยวันพันปียังไงมึงก็ต้องใช้
ก็ อึ๊บ ชึบ แล้วก็
ถ้าไม่ตัด
แปรรูปมันอีกหนึ่งนะ แล้วก็ทำอะไรอีกดี ช่างมัน ช่างมัน เดี๋ยวเราขอทำสติ๊กก่อนนะ ทำสติ๊กก็อันนี้ บวกอันนี้ โอเค ว้าย dude โอเค แล้วก็ทำอันนี้อีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ทำแบบเป็นไอ้ pickaxe ก่อน แล้วก็เอาเป็นที่ขุดนะ
ไม้ไม้ตัดมาเยอะๆเลย
เรียบร้อย
เห็นไหมเฮ้ยติดจริงๆมึงไปทำไมเออสักวันมันก็ก็ต้องใช้แหละ เออเข้าใจ
เราต้อง เดี๋ยวกูไม่อยากทำแบบนี้ อันนี้เป็นภาคที่โคตรเก่าก๊อก เพราะว่ากูขี้เกียจเล่นภาคใหม่ไง เฮ้ยมัน
นี่แล้วทีนี้นี่นี่ นี่เอา เฮ้ย monster trap
ยอดเลย
โอเคได้แพ็คหนึ่ง เยี่ยมสลับ
ยอดยอด
อยากทำอะไรนะ
เฮ้ย <laughs> แอปเปิลเว้ย เฮ้ย แอปเปิลเว้ยแอปเปิลแอปเปิล
เฮ้ยเจ๊
นี่แหละ ว้าย กู
ขุด
ทิ้งไม่ได้ โอเค ทิ้งได้แหละ
ถ้าถามว่าเอ๊ะมึงจะเอา gravel ไปทำไม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย จะมืดแล้วนะเฟ้ย จะมืดแล้ว จะมืดแล้ว ทำไงดี ทำไงดี
ถ้าถามว่าเฮ้ยมึงจะเอา gravel ไปทำไมเอาไปขุดสิครับ
ชิบหายแล้ว จะมืดแล้ว กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย ทำท็อตทำอะไร ยังไม่มีเลย ใช่ไหม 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 เดี๋ยวเราค่อย เออ เรา ขุดไม้ประมาณนี้ แล้วเราก็จะขุดหินอีก
ได้มาในจำนวน
มอนเตอร์ อย่าเพิ่งเกิด นะเชีย
นี่ เราไปหาคุณ เราไปหาคุณซากิโร่กันก่อนเลยนะ
เอ้ย
แล้วตอนนี้เขามันก็อยู่ใต้ดินด้วยโอ้ โอ้
เอาเถอะ มาเถอะ มาเถอะ เฮ้ย
โอ้เขามีด้วย
แป๊บหนึ่ง อึด ว้าย ไม่นะ อึด อึด โอเค เรียบร้อย
ก่อนอื่นเราต้อง
เราได้
crafting table ทำอะไร
อ่าฮะ เราได้เจ้าหมอนี่แล้ว
ทำ crafting table ส่วนตัวนะ
โอเค เราได้แสงสว่างเพียงเล็กน้อย ตอนนี้กูหลอนซอมบี้มากเลย
นี่เรา
กูยังไม่มีอาวุธบ้างดิ เอ้ย กูมีขวานนี่หว่า ขวานกับ pickaxe ทำอาวุธได้ดีเลย อ้าวเฮ้ย เราได้ถ่านมาแล้ว เออ เราแยก เริ่ม เรา เราแยก เออ เราแยก เราแยกมาเป็น
ผมขอทำอะไรอย่างหนึ่ง ขอสติ๊ก
เอาเฮ้ย ไม้กู ไม้กูมึงเอามา
เอา
ไม้ยังไม่ได้แปรรูปนะเฟ้ย
ก็โชคดีนะยังไม่ได้ทำอะไร เอาไป
โอเค
เก็บสิ ตอนนี้เรากำลัง
ตอนนี้ก็ต้องการ เอ่อ สติ๊ก <laughs> กูยังไม่ได้แปรรูปไอ้บ้า
แค่ เผาอันนี้อย่าแย่งทานนะ
อะไร
จะเอา
กูไม่แย่งมึงหรอก โอเค อะไรวะ มึง มึงเอามีเตาเผาแล้วเหรอวะ
ชาโคกับสติ๊ก ใช้เตาเผาพี่ผมอะ แต่อย่างน้อย
โอเคเรา
ต้องมีทอช
เราต้องปักท็อตใกล้ๆตรงนี้นะ แล้วก็ ปักท็อตตั้งแต่ตรงนี้ เฮ้ย เจอถ่านพอดีเลยเว้ย เฮ้ย
โอ้ดีดีดี
ตอนนี้เรารวยมาก รวยถ่านนะ อ่ะห้าถ่านอีกแล้ว โอ้ เดี๋ยวเรา เสียงอะไรวะ เสียงบี
พี่ซอมบี้ พี่ซอมบี้ ขอ ขุดทางสักหน่อยนะ
<laughs> ถ่านกู โคตรเยอะเลยเฟ้ย เยอะจริง โอ้โห กูทำโรงเพาะถ่านดีกว่าเนี่ย มีแต่โรงเพาะเห็ดไอ้เหี้ย ใช่มัน โอ้โห โอ้ชิต เดี๋ยวผมขอไปครับอะไรสักหน่อยนะ ว้ายไอ้บ้า ขอครับ เอ่อ pickaxe ก่อนนะ pickaxe หิน โอเค เรียบร้อย
ตอนนี้หนูมีพี่เอ็กซ์แล้ว
แล้วก็ ครับฐานนะ เออ จริงด้วย เราจำเป็นต้องมี นี่ เราจำเป็นต้องมีกล่องนะ โอเค เราจำเป็นต้องมี หีบ เรียบร้อย เราจำเป็นต้องมีหีบใส่ของ เพื่อที่เราจะได้เก็บเสบียงที่ไม่จำเป็น ไม่ ที่จำเป็นแต่ว่ายังไม่ต้องการใช้ เช่นพวกนี้ เอ่อ อันนี้เอาไว้สำรองก็แล้วกัน
วางกราเวลแล้วก็ขุด
อาหารเราต้องมีใช้นะ เดี๋ยวเราต้อง เออ ไม้เอาไปคราฟดาบไม้ก็ได้ เสียงพี่ซอม ซอมบี้ ซอมเก ขุดไวมากขึ้นนะเนี่ย เฮ้ย ไอ้แม่มดเหรอ มึงเป็นแม่มดเหรอ แม่มดเหรอฮะ แม่มดเหรอ โง่ แม่มดโง่ๆ ตายห่าไปดิ อะไรเนี่ยฮะ ตาเอนเดอร์เหรอ นี่เนี่ย ทิ้งไปเลยกูไม่ต้องการโง่ๆหรอก เฮ้ย อะไรของมึงวะเนี่ย อยู่ดีๆก็ปาหิน เอ้ย อยู่ดีๆก็ปายาใส่กู มีปัญหาไงวะ เฮ้ย หิวกันมาก แอปเปิลลูกเดียวมันจะพออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราขอขุดตรงนี้ก่อน เอ๊ะ เราจะอุดตรงนี้ได้หรือเปล่าวะนะ เดี๋ยวค่อยอุดกันแล้วกัน เอามาทำไมเนี่ยกาเวล อือฮึ เดี๋ยวขอ โอ้โห แมงมุม ซ้ำเติมกูอีก ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยใยแมงมุมเราต้องการพอดี คาเบ็ด
บุฟงจะอุดฝั่งนั้นไหม
อุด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 
อุดฝั่งที่หนูอยู่นะ
ไหนเอออุด
อุดอุดก่อนอุดปักวางทอชก่อน
ฮะเราได้เบ็ดแล้วเฟ้ยได้เบ็ดแล้วเราไม่ต้อง เราไม่ต้อง ทำอะไรให้เสียแรงแล้ว เราก็แค่ไปขุดปลาแล้วก็เอามาย่าง ขุดปลาหิขุดปลาพี่มึงสิ ตกปลา
บุฟงมีบล็อกดินไหม
ไม่
เอาดินมาอุดตรงนี้เพราะว่า
มีหินหนึ่งก้อนอยู่ในอยู่ในกล่อง โอ้ชีส ขอดูก่อนนะอืม มีน้ำอยู่ใกล้ๆโอเค เดี๋ยวเราไป ตกปลา ตอนกลางคืน
อื
สุดเร้าใจ
ม อืมแล้วคราวนี้นะ
อะไร
แล้วคราวนี้เรา
พี่แมงมุม พี่แมง
เอิม
พี่แมงพี่แมง
คราวนี้นะ คือเราลืมคุยกันมา อืม แล้วกูจะทำยังไงกับตรงนี้ต่อดีครับ
พี่แมงอย่าเพิ่งมานะพี่แมง
คุณพี่แมงกินฟันเหรอครับ
พี่แมงพี่แมง พี่แมง
แล้วตอน
อุ้ยปึ๊บฮะได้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 ปลาตัวนึงกูต้องขึ้นก่อนเลยเพราะว่าพี่แมงมาแล้ว
อุดฝั่งนี้เรียบร้อยแล้ว ถัด ไม่ต้องอุดฝั่งนี้ฝั่งนี้เดี๋ยวค่อยขุดทีหลัง
พี่แมงพี่แมงโอ้ยเหี้ย
เออ
อ้าว
ใช้แค่ตัวไม้นี่แหละ
พี่แมงครับพี่แมง พี่แมงมาวะเอ้ย โอ้โห บ่อหน้าบ้านกูก็มีทำไมกูไม่ขุดวะ
วันนี้ผมจะขุดเพิ่มนะ ขุดเพิ่ม แล้วนี่ถือว่าเป็น
เดี๋ยวอ๋อเรา
อีพีแรกของเราเลยนะ ที่เราได้ทำคลิป
แล้วก็ โอเคแล้วก็ <laughs> หวังว่า
ตรงนี้
พี่แมงจะไม่เข้ามานะ <laughs> กูหิว มึงหิวยัง
เออยังนะ
<laughs> โอ้โห
ไม่ได้ขยับตัวอะไรมาก
ไม่ได้ขยับตัวอะไรมากกูแค่ฟัน โอ้โหนี่คือหลอดอาหารที่เพิ่มมาให้กูใช่ไหมเนี่ย โคตรน้อยเลย เราต้องหาข้าวมาปลูกด้วยแหละ นะ
เดี๋ยวออกเฮ้ยเดี๋ยวออกไปข้างนอกรอตอนเช้าก่อนนะ เดี๋ยวผมจะออกไปหาไม้ด้วย
จะเช้าแล้วเนี่ย ไม่ต้องห่วงตอนเช้าแมงมุมมันตาบอด รอไปรอไป โอ้
อืมครับ
ช้าจังวะเนี่ยปลา อย่าบอกนะว่า
โตแล้วก็สติ๊ก
บอกแค่นี้ปลามันไม่ขึ้นอ่ะ
สโตนพิ แอกโอเค
อย่าบอกนะว่าปลาแค่นี้แม่งไม่ขึ้น เฮ้ย โอ้โห ปลากินเบ็ดแต่กูไม่รีบดึง
ตรงนี้ถือว่าเป็นห้องแล้วกันนะ
โอ้ยเอ้ย ปลากินเบ็ดแต่กูไม่รีบดึง เฮ้ย โอ้โห ว้าว โอ้โห <laughs> ไอ้เหี้ยเหม่ออะไรของกูวะเนี่ย ปลากินเบ็ดแล้ว ดึงไม่ได้ รีบกิน กิน
กินก็บ้า
ฮะ กูจะกิน กูจะกินอีกตัว <laughs> กูว่ากูไปรอบ่อ บ่อใหญ่ดีกว่า เออเฟรมมึงเป็นแผนกขุด ขุด เดี๋ยวกูเป็นแผนกตกปลาเอง
โอ๊ย
แมงมุมแม่งอย่างเยอะเลย
ครับไฟเบอร์เรียว โอลิส
กึด อ่าฮะ
ไม่ว่าหนูมีฟินอยู่ เอาไหมเอา
ฟิน
ฟินที่เอาไว้ทำ ทำลูกธนูอะ ฟินที่เอาไว้ทำลูกธนูอะ
อ๋อ ไม่ละ ไม่ต้องการ
ถ้างั้นไม่เอาหนูเอาแล้วกัน
อืม เพราะว่ากูยังไม่มีขนไก่ แล้วก็ธนูด้วย
ธนู ธนูได้จากการฆ่าพวก
แมงมุม
แมงมุม
<laughs> แมงมุม แมงมุมอยู่ตรงกูเว้ย แต่ว่ากูไม่ว่างคุยกับพวกมัน โอเค กูแค่นี้ก่อนแล้วกันนี่กูหิวจะตายหาแล้ว
ขุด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 
ขอถ่านสักก้อนกันเลยกันนะ ถ่าน เอาถ่านก้อนนึง แล้วก็ โอเค เต็มตัว ว้าว มีหินแต่ไม่เก็บ ไอ้โง่เอ้ย ไปขุดไม้ไป
เอง
ไม้กูจะหมดแล้ว
โอเค
ไม้จะหมดแล้ว
นี่
ยำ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 
ก็นั่นคือมีเวลาให้
อืม
ไม่พร้อมหนูเจอไม้เบิร์ดอยู่นะ
แบกลาวฟิช
หนูเจอไม้เบิร์ดอยู่หน้าบ้าน
อืม อ่าฮะ
เรากำลังขุด
ขุดแล้วถ้าต้นไม้มัน drop ออกมาแล้วก็ ขุดออกกันแล้วกันนะ
มันรู้สึกมันแหลกๆนะ
ผมรักมันเป็นอย่างนี้ก็เพิ่งรู้ตัวควรจะมีเกิดกับผมด้วย ร้องเพลงเหี้ยเลย โอ้เฟรม ขุด เอาหินนี่ไป
รถไฟ
หินโง่เอาไป โอ้ย
หนูกำลังมี
แดกหมูอีกแล้วเหรอมึง
หนูกำลังมีปัญหากับหมูอยู่
เอาไป เอาไปไว้ที่กล่องถ้ามึงยังไม่อยากกิน
โอ้
เอานี่ เฮ้ย
ยอ ยอหมู กัน
เดี๋ยวกูไปฆ่าไอ้นี่ก่อน ฆ่าแมงมุม
ถ้าเจอไก่ก็ฆ่าฆ่าให้ด้วย
อ้าไม่นะ แมงมุม แมงมุมจะโดนฆ่า อุ้ย ได้ยามาสองอัน ดีจังเลย แหม กูอด กูไม่อดตายแล้วเว้ย ปลา ปลาเหรอ ปลาตัวน้อย ปลาตัวน้อย ตาย เฮ้ย ปลาไม่ตายเว้ย ปลาตัวน้อย สวัสดีจ้ะ ปลาตัวน้อย
drop ต้นไม้ด้วยฟอง
ฮะ
drop ต้นไม้
ปลูกดิเฮ้ย ปลาตัวน้อย โอเค <laughs> ปลาตัวน้อย แซลมอน ได้เนื้ออะไร อ๋อ ได้เนื้อ ได้ปลา
แหลกๆนะ
ปลาตัวน้อย
ผิด
ไม่ drop เหี้ยอะไรเลย แมงมุม แมงมุมไม่ drop อะไรเลยพี่แมง ขออย่า drop ตา Ender กูไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ยาปรุงกูก็ไม่มี
เก็บไว้
เก็บไว้ทำเหี้ยอะไร เปลืองกล่อง
หนูได้ยินเสียงซอมบี้อยู่แถวนี้
เฮ้ย
ผมรู้สึกว่ามัน
ถ้าได้ตา Ender กับ เอ่อ เยแมงมุม รวมกันเป็นสี่ เยแมงมุมสี่ โชคดีจังเลย
เอาไอ้โคสเตอร์
ไก่ ใครๆก็ชอบ
มีบล็อกอะไร มีบล็อกอะไรที่มันดีๆเอามาให้หมด
น่องวัว น่องวัว ไก่ ใครๆก็ชอบ เออ กูอยากมีหมู่บ้านด้วยเฮ้ย อยากเจอหมู่บ้าน เขียด กูอยาก โอ้ย กูอยากเจอหมู่บ้านเลย แล้วอยู่ที่เกาะโง่ๆเนี่ย
ใช่แล้วตอนนี้พวกเราก็อยู่ด้วยกัน
อือฮึ
ซึ่ง ในตอนนี้นะ ลืมคุยกันไปเลยนะ คือ ไม่รู้ขุดอะไร
เอาไป เฮ้ยขุดเองแล้วกันไอ้เวรไอ้เออ
โอ้ย รู้ไหมว่าเครื่องมันแหลกเนี่ย โอ้โห
เด่นนอน ขุดเดี๋ยวมีอะไรไหมเนี่ย โอเคเราบอกว่าจะขุดตอนเช้าใช่ไหมเหมือง อู้ มืดชิบหายเลย เผื่อเราเจอเพชรแต่ช่างมันเถอะยัง มาสวดกันเถอะไม่เอาเว้ย
มีบล็อกอะไรวางให้หมด
เอาเฟรม
ฮะ มีหินหรือ
ตายแมงมุมดอง
โอ้โห ตามแมงมุมทอง
กินแล้วอร่อยไม่ติดพิษ
ไม่ติดพิษแต่แค่มีออร่าสีเขียว
<laughs> มันเป็นออร่าที่สามารถแปลงร่างเป็นไททันได้ โคตรเท่เลย เจอเกาะใหม่ ใช่เลยเจอเกาะใหม่ เกาะกวดแหลม เจอโลมา อื้อหือ นั่นมันเกาะเห็ดหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่น่าใช่ คล้ายเกาะเห็ดเหลือเกิน เจอแกะ
ฆ่าแกะ
เจอแกะแต่ไม่มีดอกไม้เอามาย้อมสี ก็เจอแกะดำกับแกะขาว สีละตัว ช่างมันเดี๋ยวเราเจอดอกไม้เองแหละ ได้เวลาเฉือนคอไก่ เออเออ
แต่ว่าน้ำมันแกะไม่ใช่
นั่นแหละเฉือนคอไก่ให้แกะดู อะไรพูดอะไรของกูเนี่ยโอ้ ชุบ บูดีเจ น้องป้า น้องโลมามาแล้ว อ๋อทำให้กูว่ายน้ำไวขึ้นเหรอขอบใจมากนะน้องโลมา กูได้มาเกาะอื่นแล้วเว้ย <laughs> มึงอยู่เกาะเดิมไปก่อนแล้วกันนะเพราะกูจะมาหาเสบียงที่นี่ หาหาทั้งเสบียงหาทั้งดอกไม้เอาไปย้อมสีขนแกะ
ระเบิดเอ้ยจะไปเกาะนู้นก็ไม่เป็นไรแต่มีข้อแม้
อ่าเจอดอกไม้สีเหลือง <laughs> เจอไก่ด้วย
เออหาไก่หาแกะ
<laughs> เจอดอกไม้สีเหลืองทั้งสามอันในบ้าย
เราเคยเจอเตียงสีเหลือง
อะไรแล้ว
เป็นโคเลยที่
กูเจอแกะแค่สองตัวยังไม่ได้เออกูฆ่าทิ้งไปแล้ว อ้าว อ้าวกูจะตายแล้วงำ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 เพิ่มแค่นี้เอง ถ่านก็อยู่เจออยู่ตรงนี้โอเค นี่มันดินแดนสวรรค์ ชัดๆเลย เฮ้ย Oh my god อือหือ หืมหนังเขียวหรือเปล่าวะเนี่ย นี่ไม่ใช่เวลามาทะเลทลายเพราะแม่งจะมืดแล้วไอ้สัตว์เลย
บุฟเฟ่หนูมีซีดอยู่อันหนึ่ง
อืม อะไรนะ
ก็เนี่ยหนูซีดเนี่ยซีดข้าว
<laughs> จะมืดแล้วโลมาช่วยกูว่ายน้ำด่วน
โอเคจ้ะ
เอาเฮ้ย แกะเทา
ฆ่าเลย
เจอเหล็ก เหล็กใต้น้ำ
ขุดเลย
อย่าเพิ่ง เฮ้ย แกะน้อยนี่นะ แกะน้อย เจอเหล็กข้างใน เจอเหล็กในน้ำ ไม่ขุดไม่ได้แล้ว ของดีนะเนี่ย
โอ้แหลกแหลกแหลกอืม
อือหือ
มาก คือว่า ตอนนี้หนูสร้างทางลงมาไว้ด้วย
อืม ที่นี่คือสวรรค์ของพวกสัตว์
อืมฆ่า ฆ่าทิ้งซะ
แหลกยัง
หืม
หนีแมงมุม หนีพี่แมงก่อน ตอนนี้ก็อยากสู้กับพี่แมง เฟรม บอกกูด้วย มึงอยู่ไหน
เอาพี่บอมตอนนี้เดินตรงมาเรื่อย
อ้าวซอมบี้ พี่แอ๊กกูก็จะพังแล้วโอ้โห my god
ๆลงมาเลย
shit โอ้โหแล้วทางขึ้นนะ
หืม
อ๋อ
อืม
โอ้ย หิวข้าว
หิวข้าวก็ปิ้งข้าวกิน
<laughs> เดี๋ยว แกะดำ แกะดำ โอเค ขนแกะ เดี๋ยวแมงมุมสามารถ
ทำขนแกะได้
กูมีพอดี หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อย แล้วเราก็เอาไม้ของเรา ที่เราเก็บเป็นเวลานานสองล้านปี
พี่บอมนอนไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่า
เออ เดี๋ยวกูทำเตียงเผื่อไว้ก่อนเว้ย ทำเตียงเผื่อไว้ก่อน
พี่บอม หนูหนูมีเรื่องอยากถามนะ ไม่รู้ตัวกับวันนอนนะ ตอนไปดูลาดเราตรงนั้นอะ มัน มีแกะมีแกะเยอะไหม
อะไร <laughs> เหลือคนแกะแค่คนเดียว
หืม
เหลือคนแกะแค่คนเดียวกูว่า เออ เดี๋ยวกูเอายาแมงมุมไปทำได้ไหมล่ะ
เอาไปบู๊ขนแกะ
อืม คลิปนี้ก็มีแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า
อืมอร่อยจังเลย
โอเคบ๊ายบาย